ครับ ทุกคน สวัสดีครับน้องวิวีทวิวีทมาอะไรกับพี่ไหม เดี๋ยววีทต้องมากับพี่แล้วแหละ สวัสดีครับทุกคน ไปเที่ยวทะเลได้เล่นได้เล่นแล้วครับ นี่เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จแล้วก็ รอพ่อแม่อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวครับ เว้ย คนเข้ามาเยอะเลย สวัสดี200คนนะครับ Hi guys Hi everyone ผมดุ้งมาก ดุ้งมากหมายความว่าไง <laughs> คนนี้นนท์หรือนันครับ ชื่อนูนครับ ชื่อนูน Can you hello in Chinese? 你好大家好我叫เดช Can you do a finger heart? เจ้าลิงสวัสดีครับพี่โซ พี่โซ สวัสดีครับ อันยอง น้องเดชทำไมดูน่ารักจัง จริงหรอ จริงหรือเปล่า <laughs> อุ้ยผมแบบว่า เหมือนหัวเห็ดเลยอะ <laughs> เหมือนหัวเห็ดเลย This is am come to life with mushroom hair อันยองที่รักอันยองครับ ทำหน้าลิงให้ดูหน่อยเดี๋ยว พี่โซอีกแล้วเหรอ มานางไม่พออีกเหรอ น้องเดชสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่โซดู EP 5ยัง ดู EP 5ยังครับพี่โซ ตัวละครในซีรีส์ของคุณน่ารักมากและมีความลับเกี่ยวกับน้องชายคุณด้วย ฉันไม่อยากลักพาตัวเธอ เหรอที่รักอะไรอะ <laughs> น่าจะ translate มาหรือเปล่า น่ารักสุดๆ Can you say hello to Myanmar? มิงกะลาบา ดู7รอบแล้วจริงเหรอ เป็นไงบ้างครับ มีใครได้ดู EP 5 กันบ้างหรือยัง Are you watching PlayBoy the Series episode 5? Today I'm how very happy I'm come to travel with my family. Namaste.
ดูแล้วครับเป็นไงบ้างเป็นไงกันบ้างครับ ทำไมนนท์ไม่โกนหนวดโปะนะ เอ้า เบอร์ต้องเบอร์หนวดให้ ดูแล้วเด็กเล่นเก่งมากเอาจริงจริงหรือเปล่า ฉีดยากันหรือเปล่าเอ่ย <laughs> Your acting in movie is super. What is mean super? I love you, I love you too. Thank you. That this month is my birthday. Can you say happy birthday? Happy birthday. Happy birthday. Now I'm waiting my family to take a shower, and when they finish, I will go to find some food to eating. Hi, hi guys. เมื่อไหร่จะทำหน้าลิง เดี๋ยวพี่โซ หน้าลิงอะไร ไม่เอาไม่เอา เป็นลิงไหมเหมือนไหม Can you give me a จุ๊บจุ๊บเฮ้ย ปฏิเสธทำไมโถ่เอ้ย รักน้องเด่นนะขอบคุณครับเร็วทำแล้วเมื่อกี้ไง โอ้โห โอนมาโอนมาสักโอนมา500เดี๋ยวทำเลย ปืนดูจริงใจที่สุดในเรื่องแล้วป่ะ ไม่ครับ นนท์ครับ นนท์ดูจริงใจ แกตาฉันบวม อ๋อ เออ ยังไม่ได้ถามเลยพี่โซเป็นอะไรมา ตาเป็นไรเอ่ย พี่โซไปดูแอบดูใครอาบน้ำมาหรือเปล่าเป็นตากุ้งยิงหรือเปล่า วิทยวัฒน์สวัสดีครับ Your hair is so cute. I'm call this hairstyle is a mushroom hairstyle. อยู่กับพวกแกบ่อยเออเออ เดี๋ยวพี่บอกว่าพวกผมเป็นพาหะอย่างนั้นเหรอ นนท์ดูร้ายสุดๆหยอกหยอกโอ้ยจริงๆนนท์เป็นคนดีสุดๆเลยนะ หรือเปล่า เดี๋ยวจิ้มแก้มโอน500มาเลยครับ โอนเลยครับผม Congratulations นะพี่เดชโอ้ยขอบคุณครับน้องเมฆ <laughs> หัวเราะอะไร เดี๋ยวไว้ไปร้องคาราโอเกะด้วย แปะเลขมา เออ I'm from Vietnam Xin chào. ขอบคุณนะครับ จริงบอกเลยว่า EP 5ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็เป็น EP ที่แบบ ถ่ายไวมากเลย ใครดูซีนผมกับพี่แจ็คแหละ ซีนหน้าถ่ายเร็วมาก แบบว่าเร็วสุดๆ I love you from รังสิต Can you say สายังสายัง สวัสดี สวัสดีครับ นั่นแหละ แล้วก็มีตอนเล่นเป็นนนท์เอ้ย เล่นเป็นนันใช่ไหม แล้วก็ซีนที่ พี่แจ็คทำร้ายผมอะคือแบบ อันนั้นก็คือแบบโอ้โห ผมโดนบีบคอ ทุกคน วันพฤหัสได้ยัง เดี๋ยวนี่เพิ่งวันศุกร์ Why you so cute? มานานยังครับเพิ่ง เห็นไลฟ์มาแป๊บเดียวครับ ก็คือตอนนี้ว่างไงแบบว่ารอพ่อแม่อาบน้ำเสร็จ แล้วไปกินข้าวพ่อแม่ต่อ Can you say aku cinta kamu เดี๋ยวมาม่าจะไปตีซุ้งให้ฝากด้วยครับฝากด้วย นี่แต่ผมฝาก พี่นนท์ไปตีละ I love PlayBoyyTheSeries. Your acting is so good. It's really good. Thank you. เดี๋ยวชอบ Stray Kids ใช่ไหมใช่ครับผม มาเลเซีย love you. Okay, thank you. <laughs> Thank you มาเลเซีย Can you say sayang sayang so cute? รู้สึกยังไงเมื่อได้จูบเชียว ไม่บอกครับเป็นความลับ Can you say Chinese? I can say Chinese. I can say 你好再见谢谢。
Are you guys watching PlayBoy the series episode 5? How do you guys feel? Thailand love you. จิ้มแก้มหน่อยครับ Yes, I love the new episode. เดี๋ยวต้องแปะ QR code แล้วปะเออจริง แปะ QR code ได้รวยละ I can't wait for next episode of PlayBoy the Series. Yes, me too. ตีฉาบหน่อย <laughs> อะไรพี่โซ <laughs> โคตรปั่นอะคนเนี้ยเขาสั่งให้ผมทำหน้าลิงอย่างเดียวเลย งงสุดๆวันนี้ไปหาหมอเป็นไงบ้างครับ หมอบอกว่าเอาอีกข้างไหมครับ จะได้เท่าเท่ากันอะไรอย่างงี้ป่ะ This my birthday now. Can wish a happy birthday. Happy birthday. I hope you happy in next year. Can you say ma Can you make heart for Turkey? Okay, of course. ผมดำแล้วน่ารัก แล้วผมอื่นไม่น่ารักเหรอครับ ไม่น่ารักหรอ I really like your own hairstyle and color. <laughs> Thank you. Call all color name all color name Oreo.
Can you say hello in Vietnamese? Xin chào งงและยายงงละ เอองงละยายายา อยากตัดผมละ จะไปตัด skinhead ล้อเล่น แล้วก็ Are you guys showing my reel? I told you Ichitan is our best drink. You can buy it. <laughs> ขายของขายของน้องส่งกำลังใจมามีหน่อยสู้ๆนะครับผมถ้าท้อท้อเป็นแค่ผลไม้นะครับ เบบี้เด็กทำหน้าเศร้า ดูแล้วน่ารักมากเดี๋ยวไปซื้อตามได้เลยครับผม แล้วก็แท็ก Playboy ด้วยนะครับ อย่าลืม <laughs> Hi guys Brazil ช็อตเก่ง บอกเลยว่าเจ้าของโครงการไฟฟ้าคือผม ร้องเพลงให้ฟังสักท่อนเพลงไหน I'm sorry เหรอ I'm sorry ก็ง้อคนไม่เป็น ง้อใครไม่ค่อยเก่ง รักจึงหยอกเล่น นิ่งนองนิ่งนอง แต่ว่ารักก็ลีอยู่ เพราะเธอคือเนื้อคู่จะง้อเธอให้ดูหนึ่งสองหนึ่งสองสามเป็นไงกรฉัตรหรือจะสู้เดชอุ้ยเสียงดีจังธรรมดาครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา เพลงภาวนาภาวนาร้องไงครับ ลูกคอร้อยชั้นเป็นไงล่ะ เออ <coughs> กินน้ำด่วน เอาอะไรมาร้อยชั้น <laughs> I love you singing, thank you.
One two three pose please. One two three. Okay. เออแล้วก็ฝากไปดูนี่ด้วยนะบทสัมภาษณ์ เพิ่งลงวันนี้เองใช่ลงวันนี้เพิ่งลงวันนี้สดๆร้อนๆเลยบทสัมภาษณ์ จะได้เห็นพี่เชลเป็นแม่เสือสาวด้วย บ่ายก็ได้สักบ่าย Can you say Selamat malam เข้มแข็งไว้เสมอ อุ้ยฟิลเตอร์หลุดเป็นไง เมื่อไหร่จะสองทุ่มทำไมอ่ะสองทุ่มทำไม สองทุ่มมีอะไรหรอ พี่น่ารักมากๆแสดงเก่งมากขอบคุณครับ Is a success from Brazil. Oh, congratulations on the series. It's a success here in Brazil. Thank you. เมื่อคืนดูแลวอินจัดเลยค่ะพี่เดช รู้ยังสรุปใครเป็นคนทำให้นันหายตัวไป I don't understand what you say. <laughs> Never mind, because you're so handsome. Thank you. คลิปไงลูกสองทุ่ม เออ ใช่ คลิปสองทุ่ม เออ ลืมได้ไง งง ใช่ไหม จริงๆผมไม่ได้ลืมหรอก แต่ว่าผมแค่เบลอร์ ฮ่าฮ่าฮ่า เปิดเม่งหน่อย <laughs> เม่ง โป๊ะ อะไรพี่โซเงียบๆไว้ จุจุจุ เราไม่มีพิรุธแรงนั้น พี่เดชไปเที่ยวเหรอคะ ใช่ครับ วันนี้มาเที่ยวกับครอบครัวนะครับ You're so nice. Hope to see you all more project in the future. เยอะน่ารัก Are you guys have a dinner yet? Now I'm very hungry. You're so cute. Thank you. เที่ยวสนุกนะขอบคุณครับ มีประเทศไหนที่คุณอยากไปสักวันหนึ่งไหม One day I want to go to Japan. I want to buy some food to eat. ไปกินข้าวเถอะลูก ใช่ครับ ไปกินข้าวก่อนนะลูก เออไปกินข้าวเถอะอะไรวะ ไปกินข้าวก่อนนะลูก ได้ครับผมกินให้อร่อยนะครับ ไม่รู้กินอะไรดี กินข้าวซอยไก่ข้าวซอยไก่ Right พี่เชลพี่เชล is busy now and he not coming today. เด็กคุณเป็นนักแสดงที่ดีมากๆขอบคุณครับ Can you make a heart? Hello Cambodia. Say hi India. You make me want to learn Thai. <laughs> พี่เดชกับนนท์ใครหล่อกว่ากันครับ โอ้ยก็ต้องเป็นพี่เดชอยู่แล้วครับ ถูกไหม จะมีคลิป react ออกมาทุก EP ไหมนะ อันนี้คือต้องถามท่าน CEO เลยครับ นี่รวมค่าทางด่วนยังครับ เดทเมื่อไหร่จะ EP สุดท้ายคะ รีบเหรอครับ <laughs> ผมดุ๋งผมดุ๋งคืออะไร ชอบรอยยิ้มที่พี่ชอบรอยยิ้ม ชอบรอยยิ้มพี่นนท์มากเลย ตอนที่หัวเราะกับเพื่อนไปฉากหนึ่งนานๆทีจะเห็นพี่นนท์ยิ้มแบบมีความสุข เราไปดูในโรงด้วยกันEPสุดท้ายเลยได้ไหม ได้เลยครับผม ภาวนาครับ เดี๋ยวเราหลับไหม หลับสักเดือนหนึ่งตื่นมาอะไรเงี้ย ตื่นมาจะได้แบบใกล้ๆวันพอดีเลยอะไรเงี้ย หลับสัก2 เดือนก็ได้ เผื่อมันยังใกล้ไม่พอ ผมรำคาญผมละ ลิ้นเปรี้ยเก่ง เออ นั่นสิ EP สุดท้ายจะมีมีดไหม มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราปั่นเทรนได้มากขนาดไหนอะดิ ถ้าเทรนเราถึงแล้วเขาก็ได้จัดให้เราอยู่แล้ว When I first saw your face, I thought your name would be double, but then I found out it. <laughs> ที่รัก เราปั่นมือหงิกแล้วเดช ปั่นนี้ครับปั่นอีก ต่อปั่นจนมือหักอ่ะ อยากให้ลองเป็นตัวละครในเรื่อง ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเป็น แอเรียล <laughs> รอเล่นรอเล่น แฟนอินเตอร์เยอะมากจริงๆ ใช่ แฟนอินเตอร์เยอะมาก Hello Inter fans. <coughs> Sorry for I can't speak another language. พี่เกดเวย์สวัสดีครับ I'm sorry I forgot your name. Can I call you my <laughs> Oh my god. วันนี้อยากกินอะไร อยากกินหม่าล่าครับ I want to eat หม่าล่า สำเนียงลูกคุณมาก ลูกคุณไหน ทำไร รอพ่อแม่อาบน้ำครับพี่กรณ์ผมจะไปกินข้าวแล้วหิวมากพี่กรณ์ขึ้นไลฟ์กับผมไหมสักแป๊บ เขารอผมแล้วเหรอ <laughs> โอเค Everyone, I want to go now. My parents waiting for me to find some food to eat. I want to go now. โอ้โหเดี๋ยวนั่งรอเต็มเลยเหรอ I have to go now. Goodbye, guys. Thank you for join the live and see you next live. Goodbye, guys. Bye bye, bye bye, bye. <laughs> See you. Enjoy ครับ ขอบคุณครับ See you next time. See you in the fan กำลังจะขึ้น เออ พี่ขึ้นคนเดียวเลยโซโล่ <laughs> Goodbye.